มาดูในเรื่องของการคูณและการหารเกี่ยวกับความเกี่ยวกับเรื่องของการวัดความยาวนะคะ ให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดในหน้า หกสิบสอง ค่ะ ข้อหนึ่ง สิบสี่ เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร คูณด้วย หก เวลาคูณนะคะ ให้นักเรียนคูณทีละหน่วยนะคะ แล้วคูณจากหลังไปหน้า เริ่มต้นเอา หก คูณ แปด ก่อน หก แปด ได้ สี่สิบแปด นะคะ หก แปด ได้ สี่สิบแปด ต่อมาเอา หก คูณ สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง หก หนึ่ง หก ทดอีก สอง เป็น แปด ได้เป็น แปดสิบสี่ เซนติเมตร สี่สิบแปด มิลลิเมตร ตรงนี้เรายังตอบไม่ได้นะคะ เพราะเรารู้ว่า มาดูตรงนี้ เรารู้ว่า หนึ่ง เซนติเมตรของเราเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ของเรามัน สี่สิบแปด มิลลิเมตร นะคะ มันเกินอยู่นะคะ มันเกิน สิบ ไปอยู่ ทีนี้เราลองมีอยู่ สี่สิบแปด เราตัดทอนทีละ สิบ หรือว่าหยิบออกทีละ สิบ นะคะ หยิบออกทีละ สิบ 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 ได้กี่ครั้งคะ อ่า ได้ประมาณ สี่ ครั้ง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้ สี่ ครั้งนั่นแหละ เราก็เอามาทดไว้ฝั่งนี้ ฝั่ง แปดสิบสี่ ก็เป็น แปดสิบสี่ ทดไปอีก สี่ ก็กลายเป็น แปดสิบแปด ถูกไหมคะ แล้วฝั่งนี้เมื่อกี้หยิบออกไปทีละสี่ เอ่อ หยิบออกไปทีละสิบ ได้ สี่ ครั้งใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ยังเหลือเศษเท่าไหร่อยู่เอ่ย อ่า เหลือเศษอยู่ แปด ใช่ไหมคะ นี่เราก็ใส่ แปด เราก็จะได้ว่า ตรงตอบตอบก็ต้องตอบ แปดสิบแปด เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร แบบนี้นะคะ อ่า มาดูต่อในข้อสอง ยี่สิบสี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร คูณด้วย สิบสอง การคูณเลขสองหลักลืมหรือยังเอ่ย ตรงนี้นักเรียนสามารถไปคูณข้างนอกได้นะคะ แต่ครูแอบบอกเทคนิคเล็กๆให้อันนึง ถ้านะคะ ถ้ามีเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ นักเรียนสามารถเติมศูนย์ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นศูนย์นะ ศูนย์ต้องอยู่ตัวท้ายด้วยนะ นักเรียนสามารถเติมศูนย์ได้เลยนะคะ ใส่ศูนย์ไว้ก่อนได้เลย เหลือ ห้า คูณกับ สิบสอง เท่านั้นเองนะคะ ห้า คูณ สิบสอง นักเรียนจำได้ไหมว่าท่องแม่ห้าหรือท่องแม่สิบสองก็ได้นะคะ ถ้าท่องแม่สิบสองก็ สิบสอง คูณห้าได้เท่าไหร่ ถ้าท่องแม่ห้าก็ ห้า คูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่ อ่ะ สิบสอง ห้าได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้หกสิบใช่ไหม สิบสอง ห้า หกสิบ ได้ออกมาแล้วเป็นหกร้อย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งคูณเลขสองหลักเลยใช่ไหมคะ ย้ำว่ากรณีที่เป็นศูนย์ มีศูนย์ตัวท้ายเท่านั้นนะคะ ให้ใส่ศูนย์ได้เลย มีศูนย์สองตัวก็เติมศูนย์สองตัว มีศูนย์หนึ่งตัวก็ใส่ศูนย์หนึ่งตัวเท่านั้น อ่ะ ต่อมา ก็จะกลายเป็น สิบสอง คูณกับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ สิบสอง คูณ ยี่สิบสี่ เราอาจจะไปตั้งทดก็ได้ หรือเราบอกว่าเอา สิบสอง คูณ สี่ หนูท่องได้ค่ะ ท่องก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาได้หมดได้ทุกวิธีค่ะ อ่ะ ตอนนี้เอา สิบสอง คูณ สี่ เลยนะคะ สิบสอง คูณ สี่ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ใส่แปดทด สี่ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ทดอีกสี่ ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็จะได้ ยี่สิบแปด บางคนบอกว่าโหหนูไม่เคยเอา สิบสอง คูณแบบนี้ค่ะคุณครู นักเรียนก็ไปตั้งทดได้ว่า ยี่สิบสี่ คูณ สิบสอง แบบนี้ ก็เริ่มต้นเอา สอง คูณ สี่ ก่อน สอง คูณ สี่ ได้ แปด สอง คูณ สอง ได้ สี่ ก่อนเจ้าหนึ่งนี้คูณอย่าลืมใส่ ศูนย์ หนึ่ง คูณ สี่ ได้ สี่ หนึ่ง คูณ สอง ได้ สอง เสร็จแล้วเอาสองบรรทัดมาบวกกัน ก็ได้ แปด ได้ แปด ได้ สอง เห็นไหมคะ ได้เท่ากันเลย ใช่ไหมคะ ทีนี้เมตรกับเซนติเมตร เรามาดูแถวที่สองค่ะ หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเรามันหกร้อยเซนติเมตร หกร้อยเซนติเมตร หยิบออกทีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ได้กี่ครั้งคะ อ่า ได้หกครั้งใช่ไหม หกครั้งหมดพอดีเลยไหม อ่า หมดพอดีเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ศูนย์ใช่ไหมคะ งั้นหยิบเมื่อกี้เราบอกว่าได้หกครั้ง งั้นเราก็เอาหกมาบวกฝั่งสองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบแปดบวกหก อ่านับไปค่ะ นับไปหก สองร้อยแปดสิบแปด และสองร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยเก้าสิบสี่ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นสองร้อยเก้าสิบสี่ เราตรงนี้เราก็จะตอบว่าตอบสองร้อยเก้าสิบสี่เมตร ตรงนี้ใส่ศูนย์ก็ได้ หรือจะขีดก็ได้ ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พิมพ์มาให้นะคะ นักเรียนตอบแค่สองร้อยเก้าสิบสี่เมตรพอ โอเคนะคะ มาดูต่อในข้อสาม หกกิโลเมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเมตร คูณด้วยเจ็ด ทำอย่างไร เอาเจ็ดคูณเลยค่ะ เจ็ดคูณแปด เจ็ดแปด ห้าสิบหก ใส่หก ทดห้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสาม หกสิบสาม ทดอีกห้าเป็นหกสิบแปด ใส่แปดทดหก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ทดอีกหกเป็นสิบสาม ต่อมาเจ็ดคูณหก เจ็ด หก สี่สิบสอง ก็ใส่สี่สิบสอง ปากกาครูเป็นยังไงเนี่ย อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูมาตราส่วนกัน อ่ะ มาตราวัดความยาวกัน หนึ่งกิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร แสดงว่าเมื่อครบ หนึ่งพัน เมตรเมื่อไหร่ มันเท่ากับ หนึ่งกิโลเมตรทันที ตอนนี้ของเรามี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก เมตร ใช่ไหมคะ สามารถทำเป็นกิโลเมตรได้ หยิบออกไปทีละพันได้กี่ครั้งคะ อ่า ได้หนึ่งครั้งใช่ไหม เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษสามร้อยแปดสิบหกใช่ไหม อ่า เมื่อกี้เราบอกว่าหยิบออกไปหนึ่งครั้ง แสดงว่าเราก็มาทดฝั่ง สี่สิบสอง ไปอีกหนึ่ง ทดไป สี่สิบสอง บวกอีกหนึ่งก็กลายเป็น สี่สิบสาม เราตรงนี้ก็จะตอบ สี่สิบสาม กิโลเมตร สามร้อยแปดสิบหก เมตร มาดูต่อในข้อสี่ค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนเริ่มจะทำได้แล้ว แปดสิบสาม เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร คูณด้วยสี่ เอา สี่คูณสอง สี่คูณสอง ได้ แปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่คูณสาม ได้ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สี่ แปด สามสิบสอง ทดหนึ่งเป็น สามสิบสาม ทีนี้เรามาดูต่อว่าเมตรเป็นเซนติเมตร หนึ่งเมตรมันเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร ใช่ไหมคะ เราก็ดูว่าของเรามันสองร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร ดูซิว่าได้เท่ากับกี่เมตร เราก็หยิบออกไปทีละร้อย ทีละร้อย ได้กี่ครั้งคะ อ่า ได้สองครั้งใช่ไหม สองครั้งก็สองร้อย สองร้อยลบออกไปสองร้อยเหลือ แปดสิบแปด เพราะฉะนั้นหยิบออกไปสองครั้ง สองครั้งนั้นก็คือสองเมตรนั่นเอง ก็มาบวกจากมาบวกสองตรงนี้จากสามร้อยสามสิบสองบวกอีกสองก็กลายเป็น สามร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมคะ แล้วก็มาตอบข้างล่างเลย สามร้อยสามสิบสี่เมตร แปดสิบแปดเซนติเมตร ทีนี้เรามาดูการหารกันบ้างนะคะ การหารในหน้า หกสิบสี่ ค่ะ ข้อหนึ่ง หกสิบ เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร หารด้วยสี่ วิธีการหารนะคะ การหารสั้นนักเรียนลืมกันแล้วยังเอ่ย การหารสั้นนะคะ เขียนแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเริ่มต้นเวลาหารหารจากหน้าไปหลังนะคะ เริ่มต้นเอาสี่หารหกก่อน สี่หารหกได้กี่ครั้ง สี่ หนึ่ง สี่ ใช่ไหมคะ ถ้าสี่ สองมันแปดไม่ได้มันเกินหกใช่ไหมคะ ก็ได้แค่หนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่เลขหนึ่งค่ะ สี่ หนึ่งได้สี่ แต่โจทย์เราเป็นหก ก็สี่ลบหกก็เหลือสองใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่สองเล็กๆไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะปากกาไม่ติด ใส่สองไว้ตรงนี้ สองกับศูนย์รวมกันอ่านว่ายี่สิบตรงนี้นะคะ กลายเป็นสี่หารยี่สิบได้กี่ครั้ง ก็สี่ ห้า ยี่สิบ ต่อมาก็สี่หารแปด สี่หารแปดได้กี่ครั้ง ก็สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ก็ใส่สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้คำตอบว่า สิบห้าเซนติเมตร สองมิลลิเมตร ต่อมาดูข้อสองค่ะ สามร้อยสิบห้าเมตร สี่สิบเก้าเซนติเมตร หารด้วยเจ็ด เริ่มต้นเอาเจ็ดหารสามก่อน เจ็ดหารสามหารได้ไหม อ่า เจ็ดหารสามหารไม่ได้นะคะ ก็ใส่ศูนย์ ต่อมากลายเป็นเจ็ดหารสามสิบเอ็ด เพิ่มมาทีละตัวนะคะ ก็ท่องแม่เจ็ด เจ็ดคูณอะไรแล้วได้ไม่เกินสามสิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ถ้าเจ็ด ห้า สามสิบห้า มันเกินสามสิบเอ็ด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดลงมาเหลือเจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ได้ยี่สิบแปด เพราะตรงนี้เราใส่สี่ค่ะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นั้นยี่สิบแปด แต่โจทย์เราสามสิบเอ็ด นักเรียนก็นับจากยี่สิบแปดไปถึงสามสิบเอ็ด ยี่สิบแปด แล้วยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เหลือเศษสาม นักเรียนก็ใส่สามเล็กๆไว้ตรงนี้ กลายเป็นเจ็ดหารสามสิบห้า เจ็ดอะไรได้สามสิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใช่ไหมคะ ต่อมาเจ็ดหารสี่สิบเก้า เจ็ดอะไรได้สี่สิบเก้าคะ อ่า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ใช่ไหม เราก็จะได้แบบนี้ งั้นเราจะได้คำตอบว่าตอบ สี่สิบห้า เมตร เจ็ด เซนติเมตร มาดูต่อในข้อสามนะคะ สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร แปดร้อยสิบหก เมตร หารด้วยแปด เริ่มต้นเอาแปดหารสี่ก่อน แปดหารสี่หารได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้ แล้วก็ใส่ศูนย์ไว้ค่ะ ต่อมากลายเป็นแปดหารสี่สิบสอง ก็ดูว่าแปดอะไรได้คูณอะไรได้ไม่เกินสี่สิบสอง นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่แปดค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด เอาแปดอะไรดีคะ แปด ห้า ได้สี่สิบแต่แปด หก สี่สิบแปดเอา แปด ห้าใช่ไหมคะแปด ห้า สี่สิบแต่โจทย์เราสี่สิบสองแค่เราเหลือเศษ สอง ต่อมาก็กลายเป็นแปดหารยี่สิบสี่ แปด สามได้ยี่สิบสี่ ต่อมากลายเป็นแปดหารแปดร้อยสิบหก แปดหารแปดได้หนึ่งครั้ง แปดหาร หนึ่งได้ไหมไม่ได้ก็ใส่ศูนย์ หนึ่งนี้ยังอยู่นะคะเพราะเมื่อกี้มันหารไม่ได้ใช่ไหมก็มารวมกับหก กลายเป็นแปดหารสิบหก แปดหารสิบหกได้สองครั้งแปด สอง สิบหก นะคะเราก็จะได้คำตอบว่าห้าสิบสามกิโลเมตร หนึ่งร้อยสองเมตร ต่อมาข้อสี่ หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรหกมิลลิเมตรหารด้วยหก เริ่มต้นเอาหกหารหนึ่งก่อนหารได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ใส่ศูนย์อะไรก็ตามเมื่อหารไม่ได้ใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะคะ ต่อมากลายเป็นหกหารสิบนะคะเพราะหนึ่งเมื่อกี้หารไม่ได้ยังอยู่รวมกับศูนย์กลายเป็นสิบ หกหารสิบได้กี่ครั้งคะ อ่าหนึ่งครั้งหกหนึ่งหก หกลบสิบเหลือ สี่ก็ใส่สี่ไว้ ทีนี้กลายเป็นหกหารสี่สิบแปด หกอะไรได้สี่สิบแปดอ่าต้องไหมหก หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สองหกแปดสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นก็ได้แปดครั้งหกแปดสี่สิบแปดพอดีนะคะ ต่อมาหกหารหกได้หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ สิบแปด เซนติเมตรหนึ่งมิลลิเมตร ครูหวังว่านักเรียนน่าจะพอทำกันได้บ้างนะคะในเรื่องของการคูณและการหารสิบอ่ะโทษทีค่ะการคูณและการหารเกี่ยวกับเรื่องของการวัดความยาวนะคะ เมื่อเราเรียนเรื่องพวกนี้ครบหมดแล้วการบวกการลบการคูณการหาร เรารู้แล้วว่าวิธีการบวกลบคูณหารทำอย่างไรนะคะ เราจะไปทำในแบบฝึกหัดในเรื่องของโจทย์ปัญหากันนะคะเราใช้วิธีพวกนี้ค่ะเอามาเอามาแสดงวิธีหาคำตอบในของ ที่เป็นโจทย์ปัญหานะคะ โอเค วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ